สวัไดีคุณลูกค้าบมื่อวันี้ทั้งซุนฮองงจะมาดีวิวเนาะเป็นวีโก้ีประตูเลอคุเป็นเกียร์กับบุ๊กโฟวินเนาะเป็นปีศูนย์เจ็ดตองมาเจ็ดสามวันแปดเอรถเดิมเนาะงามจากเดิมสีเดิมโบต่มโบบีนะับประกันหัยกายสดใจพ่อนไหนเนาะหอกเบียดต่ำเลยุกาเน้ะทุดเก่าเก่เปอร์เซ็นเนาะเป็นสีปอนทองเลยทุกท่า ราคาคัน,นี้ถือจูหาแสนแปดหมื่นบาทเนาะเอาเบิ้งโดดจริงเอาแถวฮารุดไลทเนานะเป็นเกียร์กับปูกโฟวินบล็อยมีหมาด้วยทุกลชานเดอร์รถใหม่ๆงามๆตัวจริงเนาะเป็น,น,นป้นปปายจะกรยานร้านสุดฮะจักเริ่มซีเริ่มดับเบิลชานเดอร์บลัมกบปีนทำประกันให้เลยรถยูยถ่หานเอา ไปไหนไปถือว่าโอ้ห้ามแห้งท่านเนาะเป็นโฟวินอีกถือว่าลุยหมอกลุยตมบริยานเนาะเดิมๆมั่งงาม,งามทุกท่านท่านใดที่ส้นไก่ก่ายดืมทักทายสบายดีเข้ามาได้เด้อรถนให้ยู่ปักเสด้วยทุกท่านเด้อ รถโมกับเขามาเดอทตุกทานเนอรบ่อคอยมีอ่ะอาอยูโฮยูซุนทำมีคันเดียวเนาะมีคันเดียวตัวเป็นกระปุกโฟวินเนะาะต่ำโบปีแน่นอนครับประกันหาวเป็นโฟว,วินเดอทตุกทานเ้อเขียวกระปุกเนาะราคาถือยูอ่าราคาอาหารหาเซนแปดหมื่น 80, บาทเนาะ นะคะนี่สามารถต่อรองกันได้นี่นําเริ่มเบิดเนาะอย่างตุกๆๆโบตําบ่ปีนหาประกันให้เลยเนาะบอกเิมๆตามเนาะ ปีสองพันเจ็ดเดอ้อวตารโบปีนแน่อนอนเนาะโดดอยู่ในหานเฮางามทุกคันเลยทุกคันใจสุดใจพรได้ดอกเบี้ยต้ำๆเนาะส่วงในปิดส่วงโปรโมชั่นพิเศษมีของแจกของแถมหลายอย่างเนาะในสวงปีใหม่เนะในวองปีใหม่เราเนาะน้เริ่มเมนาะ โมตัมโมปิดแน่นอนตัวไรบุขับป,ปวยยางเขาเปลี่ยนยางให้นนหใหม่เนาะเศษขยายนไม่เบิดต่างซูนต่างยังละหมันน้ำมันเครื่องทรงล่างเนาะระบบแอร์ระบบไฟเาศษขให้ใหมนน่เนาะอย่างตัวไรบุใหมบ่บวงามเขาเปลี่ยนให้ใหม่เบิดเนาะโมตัมโมปิดแน่นอนดัเริ่มเนาะรถบดับเริ่ม,นอนมอคอยมีมาแล้วอยู่ในหารมีแค่เดียวเลย จักนิ่มเนาะทำโบปีเน้นๆครับประกันให้ได้ทันนี้งามแห้งเนาะตอนในโซ่บอกเดือดสปอกสภาพที่้วยว่ากอใส่เนาะคีโยครับเดิงสับดิจักสามพันเนื้อสุดแสนด้วจักรจกระส่วนประหยัดน้ำมันด้วยทุกท่าน บ็อกเดิมๆเนาะจากคู่งานด้วยบอกตัวได้ประการเงี้ยหอยใหม่เวิร์ดเนาะเก็บใหม่เวิร์ดแถมงามๆใหม่ใหม่ไอุ้่ข่าไปเลยขี่ด้วยเนาะน็อตติดโตยังอยู่ในเดิมๆเบิร์ดโลโก้โลโก้เนาะรูปตัท่านไหนละเนอร์กำลังมากทุกท่านน่าเนาะใส่ของพวกันดิ ท่านไหนที่สนใจก็อย่าลืมทักท,กทายสบายดีเข้ามาได้เด้อรถไฮยู่บักเซ่เด้อทุกท่านรถงามๆคันนี้เจ้าวีโก้เนาะตัวสูงเกียร์กับปุ๊กโฟวินจากรสามพันประหยัดน้ำมันเนาะราคาถึออยู่หาแสนแปดหมื่นบาทเด้อทุกท่านเด้อราคาหนีมาเบิ้งรถจริงสามารถตรุดได้ร้ายเนาะรถเท่ามีได้ดุลได้ราคาไลเงี่ยหงเด้อทุกท่าน,นเด้อราคาเป็นกันเองเนาะท่านไหนที่สนใจอย่าไรดุลได้ก็สามารถติดต่อมาได้เนาะ ตามเมอ๋เนาะศูนย์สองศูนย์เก่าเจ็ดสาเจเก่านะ้าพเจ้าซื้อโจนัสเลยสุูท่านเดอยินดีคำแนะนำยินดีคำปรึกษาสทุดท่านอ,อยู่ในวงการรถในประมาณปีปลายสองปีแตเนาะใจได้ทกท่านเดอ